อยว่าว
ก็กดไปเลยสิคะ ห้าสี่สามสองหนึ่งตู้ม
เฮ้ย
เป็นไรอะ
จะเอาแทงหลังมาเมื่อกี้
ร้องไห้ รอบหน้ารอบหน้า เฮ้ยเกิดกับเฟอร์เมนมาโรงแสดงการบำบัดสถาบันรำลึกของเลลี่
ไอ้เหี้ย เธอเป็นคนที่ทำให้กระเป๋าแบรนด์เนมดูไร้ค่า
ใช่ ฉันเอาแมวมาอีกแล้วนี่หว่าฉันลืม หนูชื่อคอเดตค่ะวันนี้น้องหนูจะมา
ไอ้เหี้ย จะเอาแทงหลังมา เอา perk ห่าอะไรไม่รู้ของไอ้
เชิญแสดงเปิดหมวก
Lorry มาเนี่ย ไอ้ Sole Survival เนี่ย ผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวเนี่ย
อุ้ย
perk อะไรก็ไม่รู้
ห้องใต้ดินอยู่ตรงนี้เราก็ต้องหากล่องสิทำไมแมวมองอีกแล้วอ่ะ มี perk มองใต้ดินปะเนี่ย
นั่นดิ ไม่มีอะ
มี perk มองใต้ดินแน่นอนเลย มองยาวๆไม่หยุดด้วย ล่องหนว่ะ พอมาเริ่มมองมันจะ cooldown น่าจะปรับใหม่พวกนี้แน่เลยอะ
ผีไม่นานด้วย
ผีล่องหนนะแกแล้วมันมี
เออว่ะ ล่องหนจริงด้วย
<laughs>
ทำไมจู่ ๆ เดินมาทางกูเนี่ย
ผีล่องหน
จะล่องทำไมวะ <chuckles>
<laughs> แกผีล่องหน
ก็ใช่ไง ถามอยู่เนี่ยจะล่องทำ
แกผีล่องหนตัวล่องหนน่ะ
มันมี มันมีตีลม แล้วไอ้คนปั่นข้าง ๆ ระเบิดด้วย
แกผีล่องหน
หือ เอ่อ คืออยากพูดนะ แต่ว่า เดี๋ยวโดนบ่น
<laughs> ผีล่องหนตลก แมวมองอีกแล้วอ่ะ
หื่นกาม
<laughs> ใครเหรอ
เดี๋ยว
ทำไมมันมองไม่หมดมันเฝ้าเพื่อน
ลงมา ลอรี่มาลงมา Lorry กูมี perk
มันเฝ้าอ่ะ
Lorry กูมี perk ของมึงด้วย
สวยแกไปเลย
ไปไหนแล้ว
นี่เน่ แน่จริงก็จับให้ได้สิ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 เดิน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 แน่จริงก็จับให้ได้สิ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 
มันไม่ออกมา
ต้องไม่ไปหาแกว่ะ
ทำไมต้องได้สี่วะ หมี่เกี๊ยวเหรอ
<laughs> เฮ้ยมาเอาคนเจ็บว่ะทุกคน
ไม่เอา
แกเขาฮิวกันอยู่แกลงไปทำไมวงเขาแตกเลย น่านาเพื่อนฮิวจะเสร็จแล้วแก
เน่ากันหมดเลย
เพราะใครล่ะ
เน่ากันหมดเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวฉันไปนี่รีโคไปเพื่อน
โดนไล่รัว ๆ เลยนะจ๊ะ
โอ้ยตูดขวางทางเฟิงหมิน
สวัสดีนะจ๊ะ
ฮิวไวมากเดี๋ยวฮิวให้เสร็จเลยเพื่อน
สวัสดีนะจ๊ะ
เขาฮิวไวมากฮิวไวแบบสามสิบสามเปอร์เซ็นต์แบบโคตรสุดฮิวแบบไวสุดๆ
มันชาร์จตีได้ด้วยเหรอ?
ได้ดิชาร์จตีก็ตีไว
ทำแอนิเมชัน
แกกลับมาดิ
เฮ้ยมีเฮ้ย Totem ไฟอยู่ตรงนี้ ตรงนี้
โอเคได้เดี๋ยวไป
Totem ไฟอยู่ตรงนี้
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวไป
Totem ไฟอยู่ตรงนี้
ได้เลยเอาไปไกลเอาไปไกลโทเทมนั้นกูจะอยากถอนแกไปไกลดิ
รู้ด้วยเหรอตรงไหนอะ?
รู้ฉันเห็นแกฉันเห็นคนเจ็บ
โอเค อยู่ในห้องนั้นแล้วกัน หวังว่า
แกมาไปไกลๆที
ไม้หมดแล้ว ไม้หมดแล้ว ไม้หมดแล้ว
แทงให้แทงให้แทงให้ไปแล้วนะนี่หรอตรงนี้หรอ
ห้องเล็กอะ ห้องเล็กอะ
ห้องเลยอุ้ยเหมือนได้ยินเสียงเจอแล้วเจอแล้ว
เออ
เจอแล้วเจอแล้วกีว่ามันมาปะ
เดี๋ยวมันไปตรงนั้นน่ะ
มันรู้ได้ไงมันรู้ได้ไงมันไม่พอใจเจลลี่ที่เจลลี่ถอนกลับมาปะวะ
มันอุ้มเบลอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแอบแล้วไปถอนใหม่โทษไฟแล้ววะ
พี่หน้า พี่หน้า พี่หน้ามี
พี่น่ามีใช่
มีครับ
ฉันว่ามันต้องไปเฝ้าโทเทมแน่เลยอะ
มันมีไอ้นี่เปล่า รู้สึกมี Totem ไอ้นี่เปล่า รู้สึก อ่า อะไรนะ ไอ้ที่มีพอไปใกล้ Totem แล้วเห็นอะ มันมีเปล่า ไอ้ตัวที่มันมี perk อย่างเงี้ย คุ้น ๆ เลย
มีมีมี
ไอ้ตัวเบาหวานอะ
มันแคมป์หน้าโทเทมนะแกเลยอะไม่เป็นไรฉันไปเอาโทเทมนะ
ว้า เย้
ล่อไปนะถ้าหลุดแล้วบอก
หลุดแล้วครับ
มันไปเอาคนเฝ้าโทเทมจริงด้วยเอาเอาเพื่อนก็จะถอนแล้วโทเทมอ่ะ
ผมไม่ได้เอาเบล อาระเบิดกันหมดเลย
มันไม่เห็นแกเลยไม่เอาฉัน
อ้าว ทำไมจู่ ๆ มันก็ไอ้นี่วะ
โอ้ยนึกว่าที่ดินผีสิงใจหายเลยก็ปั่นไปเลยสิคะ
เอาเบล เอาเบล เอาเบล
โอเคเห็นละ
เย็ดเข้ ทุบไม้ก่อนด้วย
เออมาแล้วจ้ะเพื่อนมาแล้วเพื่อนจ๋าคอเด็ดกะว่าที่หนูอยากได้
โอ้ เด็กกะวา
<laughs>
กะวากะวายเปล่าเนี่ย
เพื่อนเราฮิวไวมากเลยให้เราฮิวมาโดนไล่ปะ
โดนสิ
ปั่นไฟไปทุกคนเบลลี่มันไอ้นี่ให้เราแล้ว
เฮ้ยโดนได้ไงอะ
ก็ไม่รู้สินะ
ข้ามไม้แล้วก็วิ่งผ่านจากไม้มาแล้วด้วยนะ โดนได้ไงวะ
ปิงไง มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึมิดา
เจ๋ง
เฮ้ยแล้วชุดคอเด็ดอย่างได้ถ้าเต้นเพลงเนี้ย
ใจเย็นนะ
<laughs> มีใครไปป่ะ
ยังไม่เห็นฮะ มีคนอยู่ข้างบนหัวเบลคนหนึ่งนะ
อ๋อมันน่าจะไปมั้งมันจะปัดต่อ
ลงมาละลอรี่ว่ะ แต่ลอรี่ไม่มีบอลไทม์นะ
เจ้าก็ไม่มีบอลไทม์เหมือนกันนะ
แต่ฆาตกรอ๋อมีนี่หว่าเอ้าแล้วทำไมตอนมาช่วยเบลตอนแรกบอลไทม์มันไม่ขึ้นวะ
เออไม่รู้ว่ามันอัพใหม่เหรอโอ้ย ใครปิดหน้าต่างไม่สนิทเนี่ยลมเข้า ตามมาตามมาเราเห็นคนเจ็บอยู่ใครฮิวอะเจอฮิวไวมากเลยนะ ไอ้เพื่อนคนนี้จุกนาน มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ เพื่อนขอเครื่องนึงจะเสร็จแล้ว ไว้แม่จ๋า
ไอเดินมาหลังกู
หลังอะไรล่ะอยู่ตรงเจลเนี่ย
ก็ใช่ก็เจลอยู่หลังเบลไง
ไม่ใช่ เอา นี่แน่ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เป็นไงข้ามแล้ว เหมือนกันแหละ เพื่อนฉายไฟเลย ฉายไฟเลย
เอ้า <laughs> ไม่หนีแล้วเพื่อน
เออ แกจะห้าสิบ แกจะห้าสิบกลับมา
เดี๋ยว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันยังอยู่
ตาย น้องตาเล็กจังเลยอะ
เอ้า เพื่อนพับไม้ทำไม
ท้าทำไมวะ
ไม่เก็บไว้หมุนเล่นเหรอ
เกือบตายแกไปแกไปแกไปแกไม่ต้องช่วยฉันแกมี Borrowed Time เหรอ
<laughs>
แกมี Borrowed Time เหรอ ก็ไม่มีนี่อ๋อมี แกไม่มี Borrowed Time ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีฮะ
แสดงว่ามันเป็นอัปเดตใหม่ที่แบบว่าทุกคนลงจากตะขอแล้วจะแบบว่า อ่าอมตะห้าวิอะไร
เป็นออร่าเปล่าอยู่ในระยะแล้วโดนได้อะไรเงี้ย เฮ้ยเอาเพื่อนไปก่อนด้วยว่ะ
โอ้โห ล้มกันหมดเลย
เฮ้ยมันเอาเพื่อนมึงอย่ากับไอ้นี่ดิอย่าปล่อยดิ
อะไรกัน
มึงก็เห็นอยู่มันอุ้มเพื่อนแล้ว
เอาแล้วแกเฟสสองแล้วนี่เพื่อนช่วยอยู่ป่ะ
ลุกมาแล้วลุกมาแล้ว
อุ้ยได้กล่องม่วงมาว่ะ ฉันว่ามีบาร์บีคิวนะ
จริงเหรอ
แค่รู้สึกนะ อยู่ที่แกปะ
ไม่ได้อยู่กับเบลไม่ได้อยู่กับเบล
ของฉันก็โล่ง มันล่องหนไม่มีเสียงปะเวลามันเผยตัว
มันจะเป็นอย่างนั้นนะเอาเพื่อนตายแล้วว่ะ
เพื่อนตายโหง
ไม่อยู่เอห้องโถงกลางอะ
ฉันเห็นฉันเห็นคนเจ็บ
ไหนอะ
ใช่แกเดินวิ่งวนไปมาเป็นหมาเลย อยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวไป ออกขวามา ขวามือแก ไม่ใช่ขวาทางนั้นดิ
ไอ้ที่มันมาว่ะเห็นปะเห็นปะ
เพื่อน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 เราวิ่งได้
เฮ้ยอย่าทุบไม้ดิ
ฉันฮิวเพื่อนอยู่ ฉันนี่แบบฮิวไวมาก
ทำไมเราทุบไม้อะ
แกเดินตรงมาเรื่อยๆ จะเจอฉัน ไม่ไม่หันซ้ายมาแล้วเดินตรงมา
เหี้ยฆาตกร
โอเค
อ้าวไม่เห็นเหรอ
ปั่นไฟละ เอ้าเมื่อกี้เพื่อนปั่นไฟตรงไหนวะ
อ้าวไม่เห็นเหรอ
เมื่อกี้เพื่อนปั่นไฟตรงไหนอะ
อ้าวไม่เห็นเหรอ อ้าว
เอ้า เพื่อนปั่นไฟตรงไหนวะเมื่อกี้
เจออยู่ไหนอะ
เดี๋ยวไปเพื่อนเจ็บแล้วกำลังเดินไป เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวา
หันหลังกลับมา
หันหลังกลับไป
นี่ไงเดี๋ยวแล้ว อ่าฮิวไว้มาแบบ
ให้คนหลง map นะให้ดีเฮ้ยตอนนี้อะ
เพื่อนเฟสสองแล้วนี่ว่า
ครับ
ฉันว่าเราไม่รอดกันสักคนอ่ะ
เฮ้ยเบลไปเล่นดีกว่าจะไปหาท่อไป
ไม่เอาไม่เจอหรอก ปั่นไฟเถอะ
เฮ้ยเจอดิ
ไม่เอา
เจอเชื่อเบลเชื่อเบล
ไม่รอดหรอกเอาจริง
มันอยู่ไกลอยู่นะมันอยู่ไกลอยู่นะเฮ้ยนี่ไงเจอกูแล้วเจอกูแล้วเจอกูแล้ว
ไม่เอา ไม่อยากอยู่คนเดียวบนโลกนี้
จิ้ว
ไม่ ฉันว่ายังไงมันก็ไม่ปล่อยแกหรอก มันต้องรู้ว่าฉันหาท่อเว้ย
เฮ้ยไม่รู้หรอกรู้ก็บ้าแล้ว
รู้ดิ มันเลิกไล่แกแล้วนี่
ยังยังอยู่อยู่เลยเนี่ยเฮ้ยตีว่าวด้วย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกเด็ดที่หนูอยากใส่
โอ้ย
<laughs>
หลุดแล้วนะ
มาดิไล่ฉันดิ มาดิ มาดิ
จริงๆก็ไม่ได้หลุดหรอกแต่แค่ไอ้นี่เฉย
ที่ฉันปั่นไฟมันสว่างมากเลยอะทำไมเราไม่ปีนหลังคา เอ้ยปีนหน้าต่างออกไปแล้วก็ปีนกำแพงอีกทีนึงวะ
อืมนั่นดิไม่อยู่แล้วนะ
อยู่กับเจลเนี่ย เขาไม่เล่นกับเจลอ่ะ เขาไม่เล่นกับเจลเขาไม่เล่นกับเจล
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
ที่ปัดไฟ
อยู่ไหนอะ
ล้มแล้วเนี่ยเขาไม่เล่นนะจะไปกวักมือให้เขาแล้วก็ย่อๆเขาไม่เล่นอ่ะ เขาเป็นฆาตกรใจร้ายอ่ะ เขาเป็นฆาตกรใจร้ายลงโยนลูกเองมาดีกว่าแกอย่าฉันยังนี่ไม่เสร็จ แกอย่าไปย่อใส่แล้วเพราะเขาไม่เล่น ไปหาท่อเลยฉันจะปล่อยห้ามโผล่ตัวนะ
ไม่
ไม่เอา
เบลจะเทรด
ไม่เอา
เบลหาไม่เจออยู่แล้ว
ฉันไม่อยากรอดฉันเกลียดฆาตกรตัวนี้ฉันอยากตาย อย่าโผล่นะอย่าโผล่นะ อย่าโผล่อย่าโผล่นิ่งไว้นิ่งไว้ ฉันไม่อยากรอดฉันจะปล่อยแล้วขึ้นมาสักที
เฝ้าเปล่า
spacebar เร็ว
เฝ้าเปล่า
เฝ้าเฝ้า เฝ้าเฝ้าเฝ้า มาแล้วลูกจ๋าจุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ตอนนั้นที่สอนนักเรียนเพลงนี้มันก็ฮิตตอนนี้ก็ยัง
เอาเบลด้วย เอาเบลด้วย ไอ้เหี้ย
แกว่ามันมีบาร์บีคิวปะ
ไม่แน่ใจอะครับ
อุ้มปะ
ไม่ เบลคลานออกมาไวมากเลยไง
ฉันจะ
เบลลงมาพร้อมกับไอ้เนี่ย บาลานซ์อะ
ใช่เหรอ
ใช่ ลงมาบาลานซ์แล้วก็นอน แล้วก็มีคลานไวของแท็บด้วย <chuckles> เลยกลายเป็นคลานไวปื๋อเลยนะ
นี่ไง เดี๋ยวมันก็หาเจอเจอตามรอยเลือดเว้ย
เฮ้ย ทำไมเบลตาบอดอะ
เพราะมันตีไงเวลามันออกจากการล่องหนบางทีมันมี add-on ออกมาปุ๊บตาบอดปั๊บ
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็มาหาเจลทุกคนรอดูได้เลย ท่อน้ำน่าอาบน้ำเลย อาบน้ำนี้มันมันไม่มิดนี่หว่ามันอาบได้ไงวะ แกรีครบเท่าไหร่ละ
เต็มแล้วครับ
คานมาใกล้ๆเขาหน่อย
อยู่ไหนอะ ตาบอดอะมองไม่เห็นอะไรเลย
เขาเห็นแกฉันไป
อ๋อ เจอแล้ว
มาแล้วลูกจ๋า เมกกี้โกโกวา
เบลจะไปเล่น เบลจะไปเล่น เราจะเอามีม
ไม่ เราจะฮิวให้เสร็จ
มีมพิเศษเราไปเล่นไง เอามีม
ไม่เอา
ไม่ปั่นแล้วมันสี่เครื่องไปรอดยังไงอะ <chuckles>
แกเขาไม่เล่นกับเราจริงเหรอเราสองคนไปยืนย่อๆใส่เขาเออปะ ปะเราไปทั้งคู่เลยไงเราก็ตายกันแล้ว
อยู่ไหนอะ เรียกเลยถ้างั้นนะ เรียกเลย
ไปไปไปคนละตู้คนละตู้ แล้วออกมานี่ก่อนมายืนย่อๆใส่เขามานี่
ไอ้ ให้กูกดออกก่อน <chuckles> ไว เอาไป เอาไป
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
อะไรวะเนี่ย
ฆ่ามัน
เอานึกจะเล่นก็เล่นเฉยเลย
ฆ่ามัน แล้วทำจริง ฆ่ามัน แก killer มันเกลียดฉันอะ
อืม สรุปเล่นไหม
หาท่อแป๊บ
สามทุ่มแล้วเหรอ
มาแล้วลูกจ้า มันไปหาท่อแล้วมันก็คงจะไม่ปล่อยเจลน่าจะแขวนนะคิดว่า เจลฮิวให้เสร็จก่อนเพื่อความชัวร์ดีกว่า เผื่อรอด แกว่าท่ออยู่ไหน
ตรงกลาง
ใช่เหรอ เมื่อกี้ killer มันเดินมาไม่เจอนะ
อ่ะมันปิดไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อะ ตามมาพี่ ตามมาตามมา แกทำไมเขาล่องหนไม่หยุดเลยอะ
อืมลองหัวหนังเกม
เขาจะไปไหนของเขาอะ
อืม อย่าตามมาสิหาท่อสิ
ปล่อยเหรอ จะดีเหรอ
รีบออกก่อนใจ
ไปแล้วก่อนนะ Thank you Thank you ไปก่อน Thank you ไปก่อน เออ มา T H A N K A N K ขอบคุณนะคะ แรงขึ้นสองขีดเลยค่ะ
เอาว่ะ
<coughs> มาไหนขอดู add-on แป๊บนึงนะ อ่า ตาย อ่า ตายยากอยู่ไหน มีใครเอามาปะ ไม่มี เดี๋ยวค่อยเดินเขาบอกด้วยความยินดีนะ จีจีครับ